สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่ออาชีพกันสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นคูอ่างฤาษีร่ายมนต์นะครับ อ่างประมาณ 2-3 คำนะครับ เวลาขันเรียกนะครับ ก็ส่ายหน้าไปส่ายหน้ามานะครับ แล้วก็ เวลาขันโยนก็เหมือนกันนะครับ ส่ายหน้าไปนะครับ หรือว่าเรียกง่าย ๆ คือ สะบัดหน้านะครับ เวลาที่เขาเรียกเขาโยนนะครับ ก็สลัดหน้านะครับ เป็นฤาษีร่ายมนต์นะครับ เป็นนกต่อดีๆหนึ่งตัวที่เราจะแนะนำในวันนี้ครับ นกตัวนี้เข้าไปเนี่ยเยอะจัดนะครับ นกนี้นะครับ ค่อนข้างเก่งนะครับ นกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะเอาขึ้นแขวนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่า เสียงเขานะครับจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย